สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่ผมนะครับ Junilet Channel ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมรอบสองผมมาไพ่แล้ว ก็คือไม่ต้องสงสัยครับ ผมลืมกดโปรแกรมไอเนี่ยนะครับแบบบันทึกไมค์ครับ ก็คลิปนี้เราก็ได้เกี่ยวกับการที่ผมไปนี่นะครับไปสู้กับยิมบินนะครับ ผมบอกให้เลยนะครับ ก็ไปเจอเรือเหาะไปสู้ยิมบินนะก็รับชมมันได้เลยครับ แต่ว่าผมไม่มีเสียงพากย์ผมก็ได้พากย์นะครับเดี๋ยวตัดตอนสำคัญสำคัญมาให้นะครับไปเดี๋ยวเจอกันครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นตอนที่ผมมาท้าสู้ยิมบินนะฮะทุกคนผมก็ได้ไปท้าสู้ผมขอตัดไปตอนลูกยิมคนแรกนะครับ ก็ ผมก็มาสู้ลูกยิมคนแรกนะครับเขาส่งมาเป็นไก่ก้าใช่ไหม อ่ะเขาส่งไก่ก้าผมก็ส่งเป็นเจ้าบิ๊กบอสครับผมลืมเปลี่ยนตัวเพราะนี่เป็นลูกยิมคนแรกผมก็ลืมเปลี่ยนนะ โอเคผมก็ตอนนั้นผมก็กด Leaf Blade ไปนะครับ เลือดลดไปครึ่งหลอดแล้วทางไก่ก้าเขาก็กดยูเทิร์นมาครับ อันนี้คือภาพแบบเรียลลิตี้นะเขาส่งกลับมาเป็นไก่ก้า ผมก็รีบ กดเป็นเปลี่ยนตัวครับส่งเป็นน้องเชลลงมานะครับ ตอนแรกเรากด Leaf Blade ผมก็ได้ภาค Leaf Blade ไง มาส่งเป็นน้องเชลนะครับ แล้วก็เขากด Screech มาครับ น้องเชลผมก็ให้กด Scald นะครับน้ำร้อน โอ้ยอายอีกแล้วโอเคครับเลือดลดประมาณครึ่งหลอดครับ ไม่ตายเพราะไม่ได้ใส่ Mystic Water นะครับ แต่ว่าติด burn ครับ ก็ถือเป็น เรื่องงามยามดีนะครับ ที่ติด burn ครับ เพราะไกก้าตัวมันแรงแล้วนะ ไกก้ากด Screech มา2รอบนะครับ สคาวสวนไปครับ ตายครับไกก้าตัวแรก ใช้เวล33ครับ แล้วก็ บอสก็เวลนะครับ ขึ้นมา880นะครับ ปอยขึ้นมา37นะครับ แล้วก็เรียน เอ้ย ไม่ได้เรียนครับ ทางลูกยิมก็ส่งไกก้ามาครับ ผมก็ได้กด Scald ไป แต่ว่าลูกยิมครับเขากด X-Scissor แถมโดนลด defense มา2ดับก็ตายแน่นอนครับ ผมก็ได้ส่งมาเป็นเจ้าน้องปอยนะครับ กดลงมา Psychic นะครับ เทครับกอลิตี้เป็นแซนเวลแซนเวลเร็วในสายหรือเปล่า ผมจำไม่ได้นะ Slash ครึ่งหลอดครับ Psychic ไปครับ ตายครับไกก้า แล้วก็ตัวที่3นะครับของลูกยิมเป็น ของเจ้าจัมพับนะครับ ผมก็ได้ส่งไอมูนลงไปนะครับ ทางฝั่งก็ส่งจัมพัดลงมาครับจัมพัดเป็นวันพืชบินหมดเลยส่งธาตุบินอย่างไอมูนไปนะครับ LS ครับ เลือดลดก็ไม่ตายครับข้างฝั่งนั้นเขาใช้ Rage Powder Rage Powder คือการทำให้ Pokemon เหมือนแบบเล่นดูโอแล้วมันมาตีตัวเองของตัวคนเดียวนะครับ ซึ่งก็เลือดลดไปครึ่งหลอดนะครับ ผมก็กด Quick Attack ไปครับ เอ้ยไม่ใช่ Quick Attack นะ ดูไม่ทันนะ ตอนผมพากย์เป็น Quick Attack ครับต่อ Rage Powder เป็นท่า priority ที่สูงกว่านะครับ ก็เหมือนมี Empty Prankster ในตัวเอง แต่ว่ามันจะเป็นท่าออกก่อนครับ โอเคเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่ผมตีลูกยิมเสร็จนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับผมก็ได้มาไปสู้แล้วผมก็มารีวิวทีมนะครับว่าผมไปเก็บเลเวลมานิดนึงครับตรงอีวีนะครับ ปอย41ครับแชมป์39แวร์วูฟ35ลีโอ46นะครับบิ๊กบอลประมาณ4 19แล้วก็ ตัวสุดท้ายเป็นสตาร์แรปเตอร์หรือมูนครับ42อันนี้ผมจะไปสู้ยิมครับผมก็คุยประมาณ3รอบแล้วนะถึงจะได้ตีนะครับ ทวนนานอยู่ <coughs> แล้วเป็นยิมหัวหน้ายิมเขาจะหัวโล้นนะครับแล้วก็ใส่หมวกใส่แว่นครับเท่ซะทีเดียวเลยนะ มาครับชื่อสเตเฟนครับไม่ใช่สเตเฟนเคอรี่นะครับอันนี้เป็นสเตเฟนที่เป็นนักไม่ใช่นักบาสนั่นเป็น Pokemon เทรนเนอร์นะครับสตาร์แรปเตอร์ ผมก็ส่งเป็นน้องปอยไปเพราะว่าผมนะครับไม่รู้จะส่งน้องปอยที่ส่งน้องปอยเพราะว่าน้องเขาฮิวเลือดตัวเองได้แล้วก็ตีเวทนะครับเพราะว่าปกติธาตุบินน่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นธาตุกายภาพบางส่วนนะครับลูกยิมก็ส่วนใหญ่เป็นธาตุกายภาพนะแอเรเอทมาครับเลือดลดประมาณ 40% ครับเหลือ1ใน3นะครับ Psychic ไปเลือดครึ่งหลอดจอนนี้ผมคิดว่าผมน่าปิดชีพนะครับ Psychic แต่ว่าสตาร์แรปเตอร์ฝั่งข้ามมีเบสเบิร์นครับเก็บน้องปอยไปได้นะอันนี้ผมพลาดมากเลยครับ ผมก็เลยส่งเจ้า มูนนะครับลงไปเพราะว่าเจ้ามูนนะผมคิดว่าถ้าผมกดไอ้ Take Down น่าจะตายนะครับผมกด Intimidate ครับลด attack ไป2ระดับครับจากที่ ability ก๊อป ability ของน้องปอยแล้วก็ ability Intimidate ของเจ้ามูนเราด้วยนะ Take Down ครับโอเคผมคำนวณถูกนะครับ กด Take Down ตายครับ normal ไม่ต้าน normal กันเองนะ เจ้ามูน43ครับ เหมือนว่าเชลจะ40ได้มั้ง นี่ก็เป็น leftover นะครับผมรู้อยู่แล้วว่าอนาคตผมติดเบสเบิร์นแน่นอนก็เลยใส่ leftover ไปที่มันครับ ผมส่งไอ้มูนกลับมาครับแล้วก็ส่งไอ้แวร์บูเพราะฝั่งผมเป็นสกามอรี่ครับ หรือว่าแอร์มูโดในชื่อญี่ปุ่นนะครับ ผมก็ได้ลด attack ไปแล้วผมก็ Overheat นะครับสกามอรี่ใช้ Slash ครับเลือดลดประมาณแค่ 10% ของเลือดนะครับก็ลดไปเหลือแค่แบบเลือดนิดเดียวแต่ไม่ใช่ Sturdy คือไม่ตายนะครับแต่ว่าตอนผมฟาร์มเวลได้ Extreme Speed มาแล้วผมก็กด Extreme Speed นะครับ เป็นทับ Priority บวก2นะครับก็เก็บไปได้ คลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะ แต่สั้นๆได้ใจความอ่ะทุกคน ต่อมาส่งเป็น Aerodactyl นะครับหรือ Aerodactyl นะครับแล้วแต่คนจะเรียกผมก็ได้ส่งน้องเชลไปเพราะเป็นท่านหินบินนะครับขออภัยนะครับเป็นหินบินผมก็ได้ส่งไป ผมก็ได้กดท่า Scald นะครับท่าเดิมครับเป็นท่ากดน้ำร้อนนะครับฝั่ง Aerodactyl ก็ส่งเป็นยิงเป็น Fire Fang นะครับ ไม่ใช่ยิงสีกัด Fire Fang มาครับแต่ว่าไม่ติด burn ถือว่าเป็นดีนะถ้าติด burn จะติดเผาไหม้แถมลด damage 50% นะ ผมก็ Scald ซ้ำไปแล้วเขาก็เหมือนจะเป็น Fire Fang ตามมานะครับ จุดคีย์2รอบเลยนะ Scald ครับ ก็ฆ่า Aerodactyl ไว้ได้ครับ Staraptor นะครับ ตัวที่2นะครับ ไม่รู้ว่าเลี้ยงไว้ทำไมครับ ผมก็ส่งไอ้ werewolf มั้ง เอ้ย ส่งไอ้มูนเหรอ จำไม่ได้นี่ครับ ส่ง werewolf จริงด้วยครับ ผมกดจะเดี๋ยวผมค่อยพานั้นเขาส่ง Staraptor มาต่างฝ่ายต่าง Intimidate นะครับ ก็คือผมรู้แล้วว่า speed ผมช้ากว่าแน่นอน เพราะ Intimidate ออกที่หลังนะครับ เพราะกด Overheat ไปผมรู้แล้วว่าไอ้ Intimidate ผมต้องส่งตัวที่มี damage เวทนะครับ Werewolf นะครับตีไปครึ่งหลอดแล้วเขากด Whirlwind มานะครับ แล้วเขาส่งมาลีโอครับมาโดนรับตีนแบบนี้จบเลยครับ กด Spark ครับ กันพลาด เก็บ Staraptor ไปได้ครับ ต่อไปผมก็เจอเจ้านี่นะครับ ชื่อว่าน่าจะชื่อญี่ปุ่นนะ ชื่อวอลเกิลนะครับ แต่ผมจำชื่ออังกฤษไม่ได้ เป็นบาเวียรี่นะครับ เป็นนก Gen 5นะครับ ผมไม่เปลี่ยนนะครับ ลีโอเจอเจ้าวอลเกิลนะครับ ผมก็กด Thunder Fang ไปนะครับ Accelerate นะครับ ลดไปประมาณ 10% นะครับ Thunder Fang ครับ แต่ดันไม่โดนครับ เพิ่ม speed ไปนะครับ ตอนนี้ผมคิดว่า speed ผมน่าจะไวกว่า ผมก็กด Thunder Fang เหมือนเดิมครับ แล้วก็โดนครับ โอ้ยไออีกแล้ว มา เขากด Super Power นะครับ เลือดเหลือประมาณเกือบตายนะครับ ประมาณ 20% ของเลือดนะครับ เขาได้ลด Attack กับ Defense ของตัวเองนะครับ พอเป็นผลจากใช้ท่า Super Power ผมก็กด Spark ไปครับ เก็บเจ้าบอกเกิลไปได้ครับ เจ้าวอลเกิลก็ตายไปนะครับ น้องเชลก็เวล41ได้ท่า Muddy Water มาด้วยนะครับ เป็นท่าที่หลักแน่นอนนะครับ ผมก็ Water Pulse ออกนะครับ ได้ท่า Water Pulse มา เอ้ย ไม่ใช่ได้ท่า ก็ลืมท่า Water Pulse แล้วใส่ Muddy Water มานะ ชนะเจ้าสตีเฟนเคอรี่ได้แล้วครับ โอเค แล้วคุยกันคุยไปคุยมาครับเดี๋ยวเขาจะให้เหรียญยิมนะครับ เหรียญตรา ได้ครับ เหรียญยิมบินนะครับ คนเดียวในเซิร์ฟนะ ไอ้มือสื่อลืมกดเปิดไมค์ไงตอนอัดอะผมเลยมาพากแทน แล้วก็ได้เจ้า HM หรือ TM 55นะครับ น่าเป็น TM 55นะครับ ก็คือ Aero Edge นะครับ ท่าที่ผมใส่ไว้ให้กับมูนนะ ผมก็แปลกใจนะ ท่านี้ไอ้แวร์วูมาเรียนได้นะ อันดับแรกผมก็เดินไปฮิวกันก่อนนะครับ เดินไม่ตรงนะ เจ๋งเวลา แล้วผมก็เหมือนเจอยานนะครับ แล้วก็มีทีม เอสคิปนะครับ อยู่ตรงขวาบนนะครับ ของทางเรือนะ ผมก็รู้ได้เลยนะครับ ผมก็เดินกลับไปฮิวน้องปอยที่ตายไปนะครับ ก็ใกล้ถึง Pokemonเซ็นเตอร์นะ ก็เป็น Pokemonเซ็นเตอร์ที่แปลกดีนะ เพราะปกติก็จะเป็นเหลี่ยมๆ อันนี้ก็เหมือนมี2ชั้นนะครับ แต่เข้าไปก็ยังเป็นเหมือนเดิมครับ ก็ไม่รู้ทำไมนะ โอเคครับ ไปฮิวเจ้าปอยมาแล้วครับ ตึงตึงตึงครับ แล้วก็ไปอันเสร็จนะครับฮิวเสร็จแล้ว โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ คนที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ คลิปผมก็ถึง 20 Subscribe ก็เป็นเป้าหมายที่2นะครับ คนที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ เป็นรอบที่2อีกแล้วนะ ก็คลิปนี้ขอ5ไลค์ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ